สวัสดีครับผมอาจารย์หนุ่มนะครับทีมงานของคุณบอยเศรษฐีนาคราชนะครับวันนี้นะครับพาท่านผู้ชมนะครับมา มาที่ลำนาลายเนาะลำนาลายนะครับมาพบกับเจ้าของโดยตรงเลยนะครับซึ่งเจ้าของนี้จะ
ละลายครับ
ท่านฝากบอกขายที่นะครับขายที่สร้างบุญนะครับยังไงก็ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวของคุณลุงก่อนนะครับว่าลุงชื่ออะไรลุงชื่ออะไรครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับครับ ผมในกองแสนฝ้ายครับ
ครับผมก็ขายที่
ขายที่
กี่ไร่ครับ
ยี่สิบห้าไร่หนึ่งงานกว่าๆครับ
ครับตรงนี้เขาว่ามันมีกี่โฉนดนะ
มีสี่โฉนดครับ
โฉนดสี่โฉนดนี้ติดกันเลยไหมครับ
ติดกันเป็นผืนเดียวเลยครับ
โอเคครับยังไงก็เรื่อง เบอร์โทรหรือเรื่องราคายังไงก็เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ลุงบอกเบอร์โทรไปตร่งนี้ได้เลยครับ
อาเบอร์โทรผม ศูนย์หก หนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ไปไหนฮะ
อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ศูนย์หกหนึ่งสองหกเก้าศูนย์สามศูนย์ศูนย์ครับ
ศูนย์หกหนึ่ง สองหกเก้า ศูนย์ศูนย์
ศูนย์สามศูนย์ศูนย์
ศูนย์ ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไอ้ขึ้นตัวหนังสือไว้ในในนี้ด้วยอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความละเอียดนะครับถ้ายังไงก็เดี๋ยวเรื่องราคาลุงบอกราคาตรงนี้ได้เลยไหม
บอกไว้ไร่ละห้าแสนครับ
ครับถ้าไงเดี๋ยวเรื่องราคาเรื่องอะไรติดต่อกับลุงโดยตรงเลยนะครับเพราะวันนี้เรามาขายที่สร้างบุญนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ตรงเนี้ยที่ได้มาเราเอาไปสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมทั้งหมดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหลบรถเนี่ยพอดีรถมานะครับก็ยังไงเดี๋ยวลุง
ครับ ครับ
จะพาชมพื้นที่นะครับยังไงเดี๋ยวเราตัดกล้องก่อนตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวให้ลุงพาชมพื้นที่นะครับครับผมครับ
ครับ ครับ วันกี่วันแล้วก็กลับครับ มานานไม่ได้มันมีธุระที่จะทำ ครับ อย่างบ้านหยุดไม่ได้เลิกไม่ได้อันนั้นก็เลยว่าเออเราไม่ค่อยได้ทำอะไรเต็มที่เลยก็ ลูกเขาก็ไม่เอา
ครับตอนนี้ก็มาถึงตรงมุมที่จุดที่จะให้เจ้าของเขาได้บรรยายแล้วก็ได้อธิบายไปเลยนะครับยังไงก็ลุงรบกวนช่วยอธิบายแล้วก็ เล่าไปเลยครับว่า
ตรงนี้เป็นมุมแรกมุมแรกจากหัวเนี่ยไปถึงนู่นผมเดินวัดอยู่เมื่อสักพักเนี่ย ประมาณ ร้อยห้าสิบวา
ครับ
ประมาณครับจากเนี่ยจากจุดนี้ไปจุดนู้นนะ
คือที่ก็ติดถนนคอนกรีตเลยนะครับยาวไปเลยด้านหน้าถึงด้านหน้า
ครับ อ่าครับ ร้อยห้าสิบวา แล้วไปเว้าอีตรงนั้นไร่หนึ่ง
ครับ
ไปเว้าตรงนั้นไร่หนึ่งแล้วก็อ้อมไปนู่น
ครับ ครับจุดเริ่มต้นนี้ก็จะเป็น
ยาวพอๆกันแหละ
เป็นกอไผ่เลยนะกอไผ่เขาเรียกไผ่กิมซุงใช่ไหม
เออข้างล่างเนี่ยต่อต่อต่อ
ไผ่กิมซุงกับไผ่สังหม่นใช่ไหมที่ที่คุยกันเมื่อกี้เนี่ย
ต่ออันนี้อันนี้ไอ้ทางมน
สังหม่นกับกิมซุง
ครับกิมทงอยู่ข้างล่าง
ประมาณ ประมาณกี่ต้นได้ครับ
สี่ร้อยครับอันนี้
ตรงนี้สี่ร้อยต้นลุงลุงช่วงนี้คือไม่เรียกนะไม่ตัดหน่อเลยเอาเก็บไว้
ครับ ไม่ไม่อันนี้จับสายลำอย่างเดียว
ขายลำอย่างเดียวเก็บขายลำอย่างเดียว
ครับ
ครับ ยังไงก็เดี๋ยวลุง พาชมด้านในเลยครับ ตรงไหนเดินได้บ้างเอาตามสะดวกสะดวกเลย
ต้องกระเพาะมัน
ครับ
นี้ติด
ตรงนี้จะเข้าเข้าลำบากหน่อยนึง
ขาย
ครับเดี๋ยวไปตรงนู้นก็ได้ครับ สบายเลยครับลุง
มีเดิมทีเขาก็ปลูก
มีมีมะพร้าวด้วย
มะพร้าวหอมไว้ มะพร้าวหอมไว้ ไม่ได้ดูแล
โอ้ครับ ครับ ครับตรงนี้ห้าไร่เนาะ ห้าไร่ไอ้ไผ่ในห้าไร่ แล้วก็ ต้นสัก
ตัดห้าไร่
ต้นสักอีกห้าไร่ จดทะเบียน ไม่จดทะเบียนเป็น
จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นป่าเรียบร้อยสามารถ
เป็นเป็น สวนป่าเรียบร้อยครับ
เป็นสวนป่าเรียบร้อยพูดง่ายว่า
มี ค้อน
ค้อนมีค้อนให้เรียบร้อย
มีค้อนมี
มีทะเบียนค้อน
พร้อมที่จะตัดได้พร้อมเลย
ตัดปั๊บสร้างบ้านได้เลยครับ
ครับ หรือสะดวกคือจะทำบ้านก็ตัดได้เลย
ครับ บ้านก็ไปเปลี่ยนชื่อตัดได้เลยครับเราเป็นเจ้าของถูกต้องตามกฎหมายได้เลย ตรงนี้ห้าไร่เนาะ
อันนี้ อันนี้พูดถึงจะทำแพทำเรือนอะไร
อ้าวมีไม้พร้อมเลย
รางน้ำก็ทำไว้เลยเป็นสระมีป่ารางน้ำได้
ครับ หมอข้างหลังนู้นมีบ่อด้วย
มีบ่อน้ำ
อืมครับครับ
มันดีตรงนี้ว่าไม้เราก็พร้อมหมดทุกอย่างจะเป็นไม้ไผ่ไม้สักอะไรเราพร้อม
ครับ มีไม้พร้อมมี มีสักพร้อมถ้าเกิดจะทำเป็นสวนได้เลย
ได้เลย
พร้อมพูดง่ายพร้อมครับคือจุดเริ่มต้นก็พูดง่ายว่าตั้งแต่
หรือจะแปลง หรือจะแปลงที่เป็นล็อกๆผมเป็นละนาวตลอดร้อยห้าสิบบาทนี่ไม่ใช่นั่นนะที่ไม่ใช่เลดอ่ะ
สีแดงนู่น ครับ ร้อยห้าสิบวา
ครับแนวเนี้ยแนวจากเนี้ยไปถึงมุมมุมนั่นน่ะมุมมุมมุมที่
ร้อยห้าสิบวา ก็ประมาณสามร้อยเมตรเนาะเพราะเพราะวาหนึ่งนี่มันสองเมตรนะประมาณนั้น เขาเรียกวาใช่ไหม
กี่วะ กี่ศอกเป็นหนึ่งวา
เออถ้าเกิดวาหนึ่งประมาณสองเมตรได้ไหม เออผมผมว่าประมาณนั้นเนาะ
เออสองเมตรสองเมตร
ถ้าเกิดร้อยห้าสิบวาก็
กี่ศอกเป็นหนึ่งวาแหละเออใช่ละ
เออ ถ้าเกิดร้อยห้าสิบ เมตรก็ไม่ร้อยห้าสิบวาก็ประมาณสามร้อยเมตรเนาะสามร้อยเมตรคือหน้าที่ถึงตรงเนี้ย
เดินเดินเอาเก้านับเก้าโมเออมันมัน
ครับ ประมาณสามร้อยเมตร
ร้อย สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยสิบเมตรประประมาณนั้นนะ
สองร้อย สองร้อยแปด
สองร้อยแปดสิบเกือบสามร้อย
สองสองร้อยแปดสิบเก้า
สองร้อยแปดสิบเก้าก็เกือบนะเกือบเกือบสามร้อยเมตรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมามาวัดรังวัดกันทีหนึ่งนะครับตรงนี้ก็มาถึงป่าสักแล้ว
ครับ ครับ
ต้นสักนี่ประมาณกี่ต้นนะครับ
เอ่อจากนี้แรกปลูกแรกอ่ะสองพัน
สองพันกว่าต้น
สองพัน พอมัน ตายมั่งอะไรมั่งก็เลยตัดออกไป
ครับ
ก็เหลืออยู่ประมาณสัก เอ่อ แปดถึงพันต้นประมาณเนี้ย
ครับพันกว่าต้นเนี่ยเนาะจากจากสองพันก็เหลือพันกว่าต้น
ครับที่ที่สวยที่ว่า
โหแต่มันก็ใช้ได้นะครับเนี่ย
ตัดได้ ได้หมดแหละเพราะไม้มันปีสามหก
ครับมันมันเริ่ม ปีสามหกก็
ครับ
สามหกสี่หกห้าหกสิบยี่ยี่สิบ
ยี่สิบหก
ยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะต้นสักนี่ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ครับ
นี่ห้าไร่เนาะต้นสักนี่ห้าไร่ครับ
ห้าไร่
ครับก็เดี๋ยวลุงพาชมเลยครับตรงไหนที่ลุงจะพอพาไปได้เดี๋ยวลุงพาเดินเข้าไปข้างในนะครับ
แล้ว
ถ้าเกิดเดินเดินลำบากก็เดี๋ยวอาจจะตัดกล้องแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก็ได้นะครับ
อ่า อะไรโครงสร้างอะไรเขามีมีคนซื้ออยู่
ครับ
ลำละสามสิบยี่สิบบาทนี่ขายง่ายขายไวเลยตัดกอหนึ่งได้ตั้งหลายลำ
ตรงๆนะพี่ ครับ ครับ แต่มันเนี่ยมันขึ้นมาก็ขึ้นไม่ปี ผมง่ายๆว่าไม่ตัดเนี่ยเอาจะเอาเก็บไว้เป็นต้นเป็นลำอย่างเดียวขายลำอย่างเดียว
ไม่ไม่เคยตัดเลย
ครับ แล้วมีคนเฝ้าไหมครับเนี่ย
ไม่มีคนขโมยละ
ไม่มีขโมยเนาะโอ้อยู่นี่สบายครับไม่มีขโมยสบายใจได้เลยใครจะมาอยู่ต่อนี่สบายใช่ไหมครับ
ครับ ไม่มีขโมย ก็ไม่รู้นะอาจเรื่องขโมยอะไรว่าคนเก่าคนแก่เขาอยู่นานพ่อแม่เขาอยู่นี่นานใช่ไหมอาจคนพื้นที่เขาเกรงใจอะไรไม่กล้า
โอ้ ครับ โอ้ยไงมั่นใจ มั่นใจได้เลย ครับโอ้ยไงมาอยู่นี่มั่นใจสบายไม่มีขโมยแน่นอน
ไม่กล้า ไม่มีที่เหล้าเมายาไม่มี
ครับที่เรามายาไม่มีอยู่สบายอยู่ ตรงข้ามนี้ก็เป็นถนนสายหลักแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ครับออกไปหน่อยเดียวก็เป็นสายหลัก
เนี่ยสายหลักที่อะไรถนนเขาเรียกถนนถนนอะไรนะ
อ่าถนนเขาเรียกว่าอ่า
เพชรบูรณ์หล่มสักใช่ไหมสระ
ลมเออสาย
สระบุรีหล่มสักนะ
สระบุรีหล่มสัก
ครับเส้นนี้ที่มันจะไปเพชรบูรณ์ได้เนาะเรียกสายหลักเลย
กรุงเทพหล่มสักแหละ ครับ
ตรงนั้นก็เรียกสาฟาร์มใช่ไหมสาฟาร์มม่องค่อม
เอ่อ
ที่เป็นโรง
ก่อนมาถึงนี่ก็สหฟาร์ม
โรงเชือดไก่นะ
ครับสหฟาร์มก็เลยมาอีกหน่อยก็
ครับ
มาเข้า เอ่อ อบตชัยนารายณ์ฝั่งตรงข้ามแล้วก็เป็นวิทยาลัยอะไรตรงนั้น
ครับ ครับ ครับ
ผมก็ไม่เคย
ผมไม่ใช่อะไรอะไรนะผมก็จำชื่อไม่ได้มีวิทยาวิทยาใหญ่เหมือนกันตรงนั้นอ่ะเออเนี่ย
เออมีอะไรฝั่งตรงข้ามนี่วิทยาลัย
พูดไงโรงเรียน โรงงาน
ครับ
โรงพยาบาลก็ไกลไหมโรงพยาบาลไม่ไม่น่า
ครับ โรงพยาบาลก็
ไม่น่าไกลนะ
เป็นโรงพยาบาลอำเภอก็ไม่ไกล
ครับ
จากนี้ไปหกเจ็ดกิโล
ครับอยู่ตรงนี้เนาะไอ้ลำนาลายใช่ไหม
ครับ ครับออกวันออกได้สองทาง
ครับพูดไงทางเข้าทางออก
ออกทาง เราตรงไปนี่ก็ออกถนนสายสายเก่าสายเอ่อ เราเรียกสายเก่าแหละ
ครับ
ไปประมาณห้าหกกิโลก็ถึงตลาด
ครับพูดไงว่า ครับพูดไงว่าทางเข้าทางออกสบาย
ไปไปได้ไปแบบง่ายไปง่ายถ้าเราไม่เข้า ไปตะเลิดไปตะทะลุไปนู่นก็ไปเข้าบขส
ครับ
บขสก็ออกเข้าตลาด
ครับ ถ้าใครที่ชอบความสงบความเงียบหรือความสะดวกสบายก็มาอยู่ที่นี่ได้เลย เลือกมาอยู่ได้เพราะไงพร้อมอ่ะมีไม้มี
คิดถึง
บรรยากาศเงียบ
เออ
อันนี้ก็เป็นไผ่เนาะ
กลางต้นหมุนเงี้ย ขาวๆเงี้ย
อ๋อไอ้ไอ้ไอ้
เขาเรียกกลางหมุนก็เลยเรียกกลางหมุนอ่า
ไอ้ขาวนี่เรียกซางหม่น ผมก็ดูไม่เป็นหรอกแต่ผมเคยได้ยินแต่ชื่อมันเนี่ย
มันปีสองปีแรกมันจะไม่ค่อยโตมันจะค่อยโต
อ๋อถ้า
ไปเรื่อยๆหลายๆปีมันจะโตขึ้น
ถ้าขึ้นแล้วก็ แล้วมันก็อ๋อลำมันจะใหญ่ขึ้นนะเนี่ยเนี่ยเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ย
ลำมันจะใหญ่ขึ้นครับ แรกๆอ่ะมันจะเล็กๆพอปีที่สี่เนี่ยปีที่สี่มันจะโตขึ้นเรื่อยๆครับ
อ๋อ ครับครับหมายถึงลำต่อไปใช่ไหมครับลำที่มันเกิดขึ้นใหม่เนี่ยมันจะโตขึ้นแต่ลำแรกๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยโต ที่มันออกหน่อมาใหม่นะมันจะโต
เริ่มโตแล้วปีนี้ เริ่มเริ่มโต ผมว่าผมว่ามันจะเป็น
ทางถึงปลายทาง
สี่เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะที่ผมว่า
ครับ
จากนี่ ลงมาถึง ท้ายสวนนี่ก็อยู่ประมาณระยะเดียวกัน
ครับผมว่ามอง
ระยะกับด้านหน้า
กะกะไม่ถูกเหมือนกันนะแต่มันไกลเนาะไกลเหมือนกันอ่ะ
มันไกลมันจะไกลเลยอยู่นู่น
ครับ เป็นไงพื้นที่ ทั้งหมดสี่โฉนดเนี่ย
โฉนด
ยี่สิบ
ยี่สิบห้าไร่หนึ่งงาน
ยี่สิบห้าไร่ ครับสี่โฉนดยี่สิบห้าไร่หนึ่งงานนะครับกับเศษตารางวาหน่อยนึงเนาะมีเศษตารางวาอยู่หน่อยนึง เดี๋ยวยังไงก็ถ้าสนใจก็มาดูกันนะครับมันจะมีรายละเอียดอยู่ มาดูที่โฉนดแล้วก็มาคุยกับเจ้าของโดยตรงดีกว่าเนาะ
เพราะไม่มีเวลาเจ้าของไม่ค่อยมีเวลา
ครับ
ทำอยู่ถ้าธุรกิจอยู่ทางโน้นก็ไปไปมามาก็ดูแล้วลูกเต้าเขาก็ไม่เอาก็เลยว่าขายดีกว่า
ครับ
นึกตึกตองแล้วมันไม่คุ้มเราวิ่งไปวิ่งมา
ครับ
ก็เลยว่าขายเถอะลูกเขาก็ไม่เอาด้วยอย่างเงี้ย
ครับถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวติดต่อกับลุงเนาะลุง
ครับ ครับ ได้ครับได้โทรมาเบอร์ที่
ครับ ครับ
ให้ไว้แหละครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีเบอร์แนบอยู่ที่ในคลิปนะครับ นี่เราก็จะมาถึงปลาท้ายแปลงแล้วเนี่ยครับเดินคุยกันไปคุยกันมาจะถึงท้ายท้ายแปลงแล้ว
กินตรง
อ๋อถ้าเกิดซังหมดมันจะออกออกขาว
หน่อนึง ได้ทีนี้แล้วผมขายหน่อไม้เปรี้ยวได้สองหมื่นอ่ะ
ไอ้กิมซุงนี่แหละครับ
เนี่ย ครับ
ไอ้กิมซุงนี่มันขายเอาไปตัดแล้วก็ดองดองเป็นหน่อเปรี้ยว
เนี่ย อ่าทำหน่อไม้ดอง
อืม
อืม
ครับ
ทีนี้แล้วได้สองหมื่นเนี่ย
อืม
ไม่เยอะเนี่ยจากเนี้ยแค่เนี้ยประมาณ
มันหน่อยเดียวนี่เนาะ
หน่อยเดียวเนี่ย
หน่อยเดียวนี่สามารถทำเงินได้เนาะ พูดง่ายมาอยู่นี่แบบพูดง่ายว่า มาอยู่ได้สบายเลยเนาะ
ขึ้นมาเรื่อยๆตลอด
มันมี มันพร้อมอะเนาะพูดง่ายพร้อมเลย
มันเป็นที่ลุ่ม
ตรงนี้เป็นลำรางลำรางเหรอครับเนี่ย
อันนี้ ก็ขุดเป็นลำราง ต้นไม้ใหญ่นะเป็นเขต
อืมแต่ต้นไม้ใหญ่นี่
เป็น ต้นมะเดื่อ
เลยต้นไม้ใหญ่นี่ก็ไม่ใช่ของเราแล้ว
ครับต้นมะเดื่อเขต
ของเรานี่คือเขตต้นมะเดื่อตรงนั้น
ครับต้นมะเดื่อตรงนั้นต้นไม้ใหญ่
ครับ ครับเดี๋ยวยังไงก็ ถ้าเกิดว่าใครจะมาดูรายละเอียดลึกๆพูดง่ายๆว่าเราเราอาจจะไม่ได้ดูไปถึงนู่นเนาะใครจะเข้ามาดูก็เดี๋ยวมาติดต่อแล้วสมมติว่าคนเขาสนใจเนี่ย
เออครับ
ใครจะพามาดู
เดี๋ยวให้น้องชาย
อ๋อเดี๋ยวน้องชายมาดู
เดี๋ยวผมติดต่อน้องชายอีกทีนึงให้ให้มาพานำก็ได้
ครับโทร อ๋อครับครับเพราะว่าลุงก็อยู่ตรงนู้นเนาะ
ครับเพราะว่าผมอยู่ไกลกว่า
เรื่องรายละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวน้องชายลุงฉลองนะคุณลุงฉลองเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพามาดู
ครับคุยกันแล้วล่ะรายละเอียดอีกถ้ายังไงถ้า มาก็เดี๋ยวผมติดต่อให้น้องชายมาเป็นคนพานำดู
ครับผมครับวันนี้เราก็พามาชมก่อนครับซึ่งมาพามาชมเดี๋ยวเราก็
นี่
สำหรับใครที่สนใจก็
ใหญ่นะ
เดี๋ยวลุงฉลองจะมาดูอีกทีพามาดูที่จริง
ใหญ่ ถ้าพูดถึงอย่างเงี้ยห้าหกสิบบาทถ้าเราขาย
ขายเป็นลำมานะ
ถ้าขายเป็นลำขายแยกขายนะถ้าไม่ขายเหมาอ่ะ
ครับ
ถ้าขายเป็นลำไม่ต่ำกว่าห้าสิบบาท
ไอ้เพาะ
หกถึงหกสิบบาท
ครับ
ตัวเนี้ย
ครับ
มันใหญ่
ลำใหญ่เนาะ
มันไม่ไม่ต่ำกว่าสามนิ้วอ่ะ
ครับ
ผ่าศูนย์กลางนะสามนิ้ว
คือไงมันมันก็พร้อมเลยนะพูดไง สามารถขายได้หรือจะเอามาตัดเป็น
ไปนู่นแล้วค่ะไอ้ตัวนี้ตรงไปนู่น
ตรงไปนู่นนะครับ
ครับตรงไปนู่นแล้วตัวนี้ยาวไปนู่น
อ๋อ
แล้วนี้เป็นบ่อ
ครับบ่อก็บ่อของเรา
ครับ
ครับบ่อก็มีน้ำ มีน้ำเต็มบ่อนะครับ
น้ำเต็มน้ำเต็ม
พูดง่ายว่าน้ำเต็มบ่อตลอดปีไหมครับ
ตลอดปีไม่มีแห้งครับ
น้ำเต็มบ่อตลอดปี
ตั้งแต่ขุดมานั่นมาไม่เคยแห้ง
ครับมีน้ำตลอดปี
เนี่ยเลยกิมซุงเนี่ย
อันนี้กิมซุงไอ้เขียวนี่เนาะกิมซุง
โอ้หมาตาย ปลูกหน่อเลย ไม่ชัดเนี่ยมา
ไม่รู้ไกลๆมันจะได้ยินเสียงหรือเปล่าจะต้องไปเปิดดูอ่ะ
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตัดต่ออีกทีนึง
ๆเนี่ยน้ำ
เอาเอาเฉพาะที่เราคุยกันได้ประโยชน์ประโยชน์ค่อยค่อย
ปลาไอ้เรียกปลาบึกมาปล่อยเนี่ยมี
ลุงเขาบอกมีปลาบึกด้วยในนี้
ปลาสร้อยนี่เวลาน้ำมาเนี่ยโอ้ร้องอย่างกับไอ้บิ๊กไบค์เราวิ่งบนถนนอ่ะ
เสียงนะ
ปีที่แล้วเนี่ยหุ่มมุมมุมอย่างเนี้ย ปลาสร้อยอ่ะ
อืม ปลาสร้อยนะ
ครับ
ปลาสร้อยมันร้องเหรอ
มัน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 จะลงมันจะขึ้นหรือไม่รู้ ทีนี้มันขึ้นไม่ได้ลงไม่ได้มันก็ร้องมาน้ำก็ไหลน้ำระบาไปหมดเลยท่วมหมด
อืม โอ้ยนะที่เรายืนนี่มีน้ำน้ำท่วมไหมครับเนี่ย
มัน น้ำมันไหลลาดมันว่ะ มันไม่ท่วมดอก
ตรงนี้ไม่ที่เรายืนนี่ไม่ท่วมนะ
มันก็ครับครับไม่ท่วม
ครับมันก็มันก็อยู่ในบ่อนี่แหละนะ
คือมันก็พอพอพอ พอมาเต็มแล้วมันก็ไหลออก
มันจะมีทางไหลมันจะมีทางน้ำของมันไป
ครับ ก็ไหลไปที่คนอื่นไป
ครับ มีกล้วยมีอะไรปลูกไว้พูดง่ายๆครบนะครับเรื่องพืชพันธุ์ผลไม้ มะพร้าวก็มี
หอม
มีมะพร้าวน้ำหอมนะครับแล้วก็กล้วย
เยอะ ไม่
ต้นอะไรต้นขี้เหล็กนี่เนี่ย
หมดแล้ว
ต้นขี้เหล็กเนาะ
ที่เหล็ก ที่เหล็ก
อันนี้แทงน้ำเหรอครับเนี่ย
แทงน้ำทำไว้ ไม่ได้ใช้
แทงน้ำไม่ได้ใช้แล้วก็มาสามารถที่จะมาปรับปรุงมา
เออ เอาเลยเออเอามาแปลงได้เอาไอ้พวกไอ้
เออมาดัดแปลงใครจะมาอยู่
ถังถังขึ้นวางก็ได้สองลูกเลยนะ
อ๋อ ครับพวกนี้โครงสร้างมันมีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา
เนี่ยโครงสร้างดีมาตรฐาน
เราเอาถังขึ้นไป
ครับ
ไว้ใช้เดินน้ำสำหรับ รดน้ำในสวนเราได้นะครับคือใครจะมาทำสวนต่อ
เออ นี่เอาไว้ปลูกพืชปลูกผักอะไรแล้วแต่เลยครับเอาไว้
เป็นระบบน้ำของสวนเรา มีต้นขนุนด้วยเนาะ
ขนุนไม่ใช่สวย ครับก็ปลูกขนุนแบบที่กินเม็ดแล้ว
อ๋อเอาเม็ดโยนแล้วมันก็ขึ้นตามธรรมชาตินะนะ
เกิดอ่ะ ครับ มี มะขามเปรี้ยวยักษ์
ครับ
นี่คือเก้าต้นของผมมาติดต้นนี้ปีพศสองพันร้อยยี่สิบแปด
โอ้โหนั่นผมยัง แปดขวบเอง
สองพันร้อยยี่สิบแปดเนี่ยปลูกเนี่ย
โอ้ ก็ดูต้นนี้นะ
ต้นเนี้ย
ต้นมันเริ่มเลยนะ ก็มี
เนี่ย
มีต้นมะขามเนาะ
มะขาม ขามเปรี้ยวยักษ์
มะขามเปรี้ยวยักษ์
สี่ปีแล้วเนี่ย ปีนี้น่าจะติด
ครับปลูกไว้สี่ปีแล้วลุงเขาปลูกไว้สี่ปีแล้ว
ส่วนมากจะเป็นกล้วย กล้วยหักมุกที่เขาไปทำกล้วยฉาบ
ครับ
อ่าเนี่ย
กล้วยหักมุกที่
หักมุกอ่ะครับลูกใหญ่ๆที่ไปทำฉาบกล้วยใช้กล้วยฉาบ
ลูกใหญ่ๆนะ ทำเป็นกล้วยฉาบ โอ้กว้างนะครับเดินมาเนี่ยเริ่ม เริ่มจะ
บ่อมีสองลูกนะ
เอาตรงนี้ลูกหนึ่ง
ลูกลูกลูกใหญ่เนี่ยมาถึงนี่
ครับ
แล้วก็มาต่อลูกเล็กตรงนี้
ครับ บ่อในพื้นที่เรามีสองลูกนะครับลูกใหญ่ก็อยู่ฝั่งนู้น
น้ำทุก เออนี่น้ำทุกบ่อ
แล้วก็ลูกเล็กก็อยู่ฝั่งนี้ อันนี้ถั่วไก่เราจะบอกเลยเป็น
อันนี้ มันเป็นรางน้ำตรงเนี้ยมันไหลมาถึงนี้พอล้นมันก็ไหลลงบ่อใหญ่
อืมครับ
ลงบ่อใหญ่
ที่ของเรานี่เลยสุดบ่อที่นู้นไปด้วย
เออเป็นถนน
ตรงนี้เป็นถนน
ถนนที่จะอ้อมด้านหนึ่งด้านหนึ่ง
อ๋อถนนที่ถนนด้านด้านหน้านู้นเนาะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปนี่เดินดู
ครับ
เส้นเส้นนั้นออกถนนเลย
ถนนสาธารณะนะครับ
ครับนะ
เป็นคอนกรีตเหมือนกัน
เป็นคอนกรีต
ที่เราด้านหน้านะ
ไอ้ถนนสายนั้นแหละมันอ้อมมานี่
อ๋อครับถนนด้านหน้าที่เราเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
ครับ
อ้อมไปตรงนี้ได้พวกนี้ที่เราติดถนนสาธารณะสองด้านเลย
ครับ คอนกรีต
ครับด้านหน้าครับสามร้อยเมตรแล้วด้านนี้กี่เมตรได้เนี่ย มีสามร้อยคูณสามร้อยเนาะติดถนนสองด้านเลย
ครับ
ที่เราติดถนนสองด้าน อันนี้
ไม้เนี่ย
อ๋อบ่อนี้ของเขา
ตรงนี้ แนวสะเดาเนี่ยเรายาวลงไปนู่น ทานบ่อลงมานู่นครับ ลงขึ้นมานี่
ครับ
แรกมันเป็นนานะตรงเนี้ย
นี่เป็นนา
ผมถมหมดเท่าไหร่ห้าหมื่นห้าตรงเนี้ย ถมหมดห้าหมื่นห้าตรงหน้าบ้านผมปีที่แล้วถมหมดเจ็ดหมื่นกว่า
ที่สร้างบ้านเนี่ยนะ
นั่นน่ะ ไอ้ตรงหน้ารั้ว
นะ
ข้างรั้วน่ะ
อ๋อที่เราขับรถมาตรงนั้นนะ
ครับอยู่อยู่ตรงรั้วเนี่ยข้างในมาผมถมหมดเจ็ดหมื่นกว่าตรงนี้ห้าหมื่น
แล้วตั้งใจ
ทีแรกก็ว่าจะอยู่
ตั้งใจว่าจะมาอยู่นี่
เออทีนี้มัน ไม่อำนวย
ครับพอดีไป
หลายสิ่งหลายอย่าง
ทำมาหากินอยู่ที่นู่นแล้วเนาะ
ที่เราอยู่ไม่ได้เออมัน
ครับ
ทางทางโน้นมัน ทิ้งไม่ได้
ครับทางนู้นก็เป็นอาชีพเราที่เราจะต้องอยู่ดูแลทางนู้น
ครับ ครับ
ทางนี้ก็ยายอยู่คนเดียวก็ห่วงยายอยากให้ยายไปอยู่ทางนู้นด้วย
ห่วง ห่วงหลายๆอย่างเขาแก่ก็แก่แล้ว
อืมยายก็แก่แล้วก็เลยตัดสินใจ
เกิดเป็นอะไรมาเราก็
ให้คนที่เขา
นี่ก็มีเพื่อนบ้าน
จะได้มาอยู่ นี่ครับด้านข้างมีเพื่อนบ้านครับใครจะมาอยู่กับคุณไงเพื่อนบ้านมีไม่ได้ไม่ได้เปล่าเปลี่ยว
เออมีเพื่อนบ้านครับ เออนี่เป็นที่เราบดนี่เราเว้งเนี่ยแล้วก็มีหลังมันก็เป็นบ่อน้ำ
ครับโอ้นี่มันออกถนนนี่ได้เลยถนน
นี่ออกตรงนี้ตรงนี้ได้
พูดไงมันมีถนนสองด้านเลย
ครับ
ติดด้านหน้าสามร้อยเมตรแล้วก็ด้านข้างอีกสามร้อยเมตรก็จะทะลุถึงกันเลย เปิดในข้างหนึ่งก็เจอเจอเพื่อนบ้านแล้ว
ไฟ ไฟกล้วย
โอ้ยผมว่ามากกว่าสามร้อยเมตรแล้วฝั่งเนี้ยมันไกลจังเลย
ผมว่าพบมาป่าหรือมั้ง
เออสามร้อยหรือสี่ร้อยเนี่ยดูมันไกลยังมองมันเป็นทางโค้งด้วยนะ
นี่ก็เสาธงแดงนี่
เนี่ยมันเป็นถนนอย่างดีเลยครับถนนคอนกรีตอย่างดี
อ่าอันนี้ออกสายเก่าออกถึงตลาดไม่ไม่กี่กิโลสี่สี่ห้าโลครับประมาณตลาดตลาดลำลายแหละ
ไปตลาดได้เลย ตลาดก็เรียกตลาดตลาด ตลาดน้ำละลายตรงเนี้ยนะ
ครับออกมาออกไปเนี่ย
สี่ห้าโลถึงตลาดได้เลย
แป๊บเดียวถึง
พูดไงที่ เจริญมาก
เป็นที่คอนกรีตไปถึงหมด
ครับถนนคอนกรีตอย่างดีครับด้านข้างผมว่าน่าจะมากกว่าสามร้อยเมตรมองดูแล้วเพราะมันยังมองไม่เห็นหัวมุมเลยนะ ที่ที่ตรงตรงปากแดง
ที่ก็ต่ำกว่าถนนนิดหน่อยครับเนี่ยถ้าพูดถึงว่าเรามาปรับปรุงอะไรที่จะมาปลูกบ้านก็นิดหน่อย
โอ้มัน เนาะ โอ้ยสบายเลยอยู่ได้เลยเนี่ย
เออนิดหน่อยเลยนะไม่ไม่เยอะ
ไม่ได้ต่ำเยอะเลย
ครับ ด้านหลังเป็นบ่อน้ำด้านยิงวิวสวยแล้วเราปลูกบ้านนะ
ครับแล้วผมเห็น
ด้านหลัง น้ำประปา
ไฟฟ้ามีเนาะนี่ไฟฟ้ามีมีเสาไฟ
ไฟฟ้าเดิน เออน้ำเดินเนี่ย
พวกน้ำประปานี่พูดยังไงต่อเขาได้เลย
ครับ เดินสายเมนใหญ่มาจากนู้นมานี่มานี่
ครับไฟฟ้าพร้อมประปาพร้อมเช่าอยู่พร้อมอยู่ได้เลย
ครับ ครับต่อได้เลย
เป็นบ้านสวน จะสร้างเป็นบ้านสวนก็ได้
ครับ ห้านิ้วนั่นน่ะท่อเขาเดินมาเนี่ย
ท่อที่เขาฝังข้างๆนี่นะ
ครับ
มีข้อเสียอะไรบางทีอ่ะ เขาจะพูดถึงข้อเสียนึกออกไหมหรือมันนึกไม่ออก ลองนึกถึงข้อเสียมีข้อเสียยังไงบ้างโอ้นี่มันเห็นภูเขาเลยเนาะ
ข้อเสีย
เมื่อกี้ต้น
ข้อเสียเหรอ
ข้อเสียนึกไม่ออกเนาะ
เพราะว่า
มัน
ใจจริงก็ไม่อยากจะขายด้วยนะแต่ที่นี่ว่า
ข้อเสียก็แค่นี้เนาะ
เราไม่มีเวลาที่จะมาดูแลอีกอีกอย่างอ่ะยายเขาก็แก่แล้วเขาดูแลให้เราไม่ได้
อืม อืม ครับ
เราทิ้งไว้ก็เป็นห่วงเขา
ครับ
ไปไปมามาอย่างเงี้ยมันไกลด้วยอย่างเงี้ยจากระยองมันเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เลยว่าเออขายดีกว่าก็คุยกันว่ากับแฟนแฟนก็มา
ครับ ครับ เอาแฟนมาด้วย
ขับมาด้วย
ป้ามาด้วย
ครับ
ครับ ข้อเสียนึกไม่ออกครับ ข้อเสียพูดง่ายๆว่าที่มันครบสมบูรณ์แต่ข้อเสียก็เพียงแค่ว่า
อืม ใจจริงไม่อยากจะขายของอะไรมันเป็นเงินหมดแล้วกล้วยแล้วก็
ยายยายเขา ครับยายอยู่คนเดียวก็ห่วง
พอนั้นแล้วก็ตัดไปฉาบไปมีทั้งกล้วยน้ำว้ามีกล้วยไอ้ฉาบก็มีครบสองทั้งสองอย่างเลย
มันมันครบหมดอะเนาะอาหารการกินสมบูรณ์เลย
ครับ
แต่พอดีลุงไปทำงานที่นู่นก็เลยต้องไปดูแลกิจการการงานทางนู้น
อืมไปเปิดห้องเย็นอยู่นู่น
ครับ
ทำห้องเย็นอยู่นู่น
ครับ ที่นี่มันไม่มีใครดูแลเนาะก็เลยต้องตัดสินใจที่จะขาย
ครับ
พูดไงว่าใคร อยากจะมาดูแลต่อก็มาดูแลเพราะว่าพูดไงว่ามันครบสมบูรณ์หมด
ที่มันงามปลูกปลูกอะไรก็งาม
ครับ
ที่มันดี
ตั้งแต่เดินมานี่ต้นไม้แต่ละต้นนี่มันก็ออกลูกออกดอกออกผลพร้อมแล้วครับ ไฟฟ้าก็เนี่ยเดินสะดวกทางเดินสะดวกสบาย
เดิน บอกเรื่องคนบ้านสองถัง
ไม่ได้เปล่าเปลี่ยวเพื่อนบ้าน
เปรี้ยวหรอก
เพื่อนบ้านเต็มสองข้างทาง
เออไม่ ไม่เปรี้ยวเลย เปรี้ยว
แล้วคนดีทั้งนั้น
ถ้าพูดถึงเราจะเดินออกไปถนนเดินตีนตีนไม่ต้อง ขี่รถเดินออกไปนี่ทะลุถนนใหญ่ได้เลย
ครับ
ประมาณทักร้อยเมตร
ครับอีกหน่อยเดียวที่ผมขับรถมาเมื่อกี้เนี่ยครับหน่อยเดียว
เออ
ไปตลาดกันนิดเดียวนะตรงนี้สี่ห้ากิโลถึงตลาดแล้ว ออกตรงนี้ถนนเส้นใหญ่เลย จะไปกรุงเทพไปไหนก็ไม่ไม่ได้ลำบาก
อ่าไปกรุงเทพไปย้อนออกไปนี่ไป
ครับ
สระบุรีปั๊บ
ครับ
อ่าออกออกได้ทางนี้ ถ้าเราจะไปกรุงเทพถ้าเข้าตลาดก็ไปนี่ห้าโลก็ถึงตลาดอย่างเงี้ยมันก็
ครับผม ครับ
ไม่ต้องย้อนไปไหนเลย
ครับโรงโรงพยาบาลโรงเรียน
ครับ นี่เข้าเนี่ยเข้าบ้าน
วัดอะไรพร้อมอยู่อยู่ไม่ไกลกัน
ทางนี้ เขตนี้
อันนี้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 บ้านคนอื่นเขาเนาะ
ครับมีเขต
อ๋อของเราแค่ตรงนี้มีแค่แค่ประมาณเลยเสาไฟไปหน่อยนึง
นี่
นี่มีตรงฝั่งตรงแดงเนี่ยเลยเสาไฟมาหน่อยนึงนะครับถ้าเกิดตรงนี้ไม่ใช่แล้วตรงนี้เป็นบ้านผู้อื่นแล้วจะเป็นเพื่อนบ้าน เนี่ยเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ
ไปนู่นที่มันเว้าเป็นเว้าหนึ่งไร่อ่ะ
ครับ ครับที่เว้าหนึ่งไร่ตรงนี้นะครับด้านหน้าเพราะถือว่าตรงนี้ไกลเหมือนกันเนี่ย
เออ
ไกลที่ว่าที่ว่าด้านข้างนะ
เป็นเหมือนเป็นโค้งโค้งมันก็เป็นคอนกรีตตลอดแนวเลย
ครับ ครับ ถ้าสนใจไงเดี๋ยวต้องมาดูรายละเอียดครับเพราะว่าวันนี้เดินชมอาจจะนึกไม่ออกต้อง ต้องมาดูครับพวกนี้ต้องมาดูใครที่สนใจนี่ต้องมาดูเองเนาะ
ครับ
ต้องมาดูเองถึงจะ
ผมมาดูของจริง
ใช่มันต้องดูของจริงมันพูดไปอย่างนี้ก็มันไม่รู้อะไม่เข้าใจ เพราะมันไม่ได้มาเดินไม่ได้มาดูไม่ได้มาสัมผัสไม่รู้
อันนี้ ก่อน ญาติเขาก็อยู่นี่ทีนี้เขา มีธุรกิจอยู่ทางสระแก้วเขาก็ย้ายไปอยู่สระแก้วหมดเนี่ยเขาก็ทิ้งบ้านอะไร
อันนี้คือญาติญาติกันนะ
ครับญาติกัน
ญาติญาติที่ที่มาสร้างไว้
ครับ
แล้วพอดีเขามีงานมีการที่อื่นเขาก็ไปดูแลกิจการทางนู้น มันไม่มีใครอยู่มียายอยู่คนเดียวก็เลยห่วงยาย อยากจะให้ยาย ไปอยู่ด้วย อันนี้ไม่เคยดูแลครับ ก็เลยตัดสินใจขาย
นี่ก็เขตบ้าน บ้านบ้านนี้เขาถึงเข้านี่
ครับ
เขาซื้อเขาซื้อขายตั้งแต่ผมก่อนผมมาเป็นเขย เราซื้อกันตั้งแต่นานแล้ว
ครับ
เดินมาก็
ได้เหงื่อเหมือนกันเนาะ ได้กำลังเลย จริงมันเดินได้ตลอดทั้งที่เลยเนาะไม่มีรกไม่มีอะไรเลยตั้งแต่เดินมาเนี่ย มันไม่รกไม่
ทะลุหมด
ไม่มีแบบว่า
นี่เข้าบ้าน
เดินลำบากเลยไปถึงบ้านเราแล้วที่เราออกไปเมื่อกี้เนี่ย ไปถึงบ้านเราแล้ว พวกนี้เดินในทุกที่สะดวกหมดเลยในภายในสวนภายในที่
หมดแล้ว
เท่าไหร่ยี่สิบกว่าไร่เนาะยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบห้าไร่หนึ่งงาน
ยี่สิบห้าไร่ ยี่สิบห้าไร่หนึ่งงานแล้วก็เสียตารางวาหน่อยนึงนะ
เจ็ด เจ็ดสิบสี่ฮะ
ครับผมจำ
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูโฉนดอีกทีนึงถ้าเกิดใครสนใจก็มาดูโฉนดอีกทีนึงนี่มาถึงข้างหน้าที่เราออกไปเมื่อกี้นี่แหละ ยาย
ถึงบ้านแล้ว
ยายแฝดนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ยายนะ
หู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 ไม่ดีครับ
อ๋อมันจะสวัสดีไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน นี่แหละถ้าสนใจก็ มาดู
ครับมาดู
ที่สวนเลยว่าของจริงมันเป็นยังไงพื้นที่เอ่อ เป็นยังไงน่าน่าชมไหมน่าอยู่ไหมเพื่อนบ้านก็มี ไม่เปลี่ยวครับ
ครับ
มีพร้อมทุกอย่างมีสวนกล้วยมีบ่อน้ำปูปลาเราเลี้ยงปลาทำแพ อยู่กลางน้ำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออ ได้นะ
ครับขอบคุณครับนี่คือเจ้าของโดยตรงถ้าเกิดมีอะไรก็ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงเลยครับผมก็
เออ ติดต่อมาเลยก็ได้ตามเบอร์นั่นแหละครับ
ครับ ครับเดี๋ยวเบอร์เดี๋ยวผมเอาแนบไว้ที่ในคลิปเลยครับแล้วก็ถ้าไงก็ มีลุงมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมพูดอะไรไหมครับ
คงไม่มีแล้ว
นะไม่มี
<laughs> เหนื่อย
เหนื่อยเด้อโอ้มันกว้างมากแล้วก็บรรยากาศพูดง่ายๆเดินทุกที่นี่
เหนื่อย เออเออเออเดินเดินรอบสวนเลยอ่ะ
เออมันเออมันพูดง่ายๆเดินไม่มีไม่มีอะไรที่มันมาขวางเราได้เลย
เดินรอบสวนเลย ก็ดูเอาเอาเอามาจากระยอง
ใครมาอยู่นี่สบาย อืมมาอยู่ต่อดิ
ว่าจะมาทำไอ้โรงโรงไม้เลื่อยก็ซื้อมาซื้อมาตั้งห้าหกหมื่นนะเลื่อยน่ะ
ครับ อืมตั้งใจยังครับ
ก็จะมาทำเลื่อยไม้ทำบ้านทำอะไร
ครับตั้งไงก็
เออ
ขอขอลาท่านผู้ชมนะตรงนี้เลยเนาะ
ครับ ครับ
ครับยังไงก็สนใจก็เดี๋ยวโทรหาเจ้าของโดยตรงเลยดีกว่าครับเรื่องรายละเอียดยังไงก็เดี๋ยวคุยกับเจ้าของโดยตรงครับยังไงเดี๋ยวก็ลาก่อนสวัสดีสวัสดีครับ
ครับ